สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ขั้นตอนในการสมัครในวันนี้นะครับว่า ท่านจะเริ่มอย่างไรและ จะสิ้นสุดตอนไหน นะครับซึ่งท่านที่มานั่งข้างในนี้ ทั้งนายกและสมาชิกนะครับเมื่อท่านหมดเวลานะครับก็ได้นะครับตั๋วแลกเงินก็ได้แคชเชียร์เช็คก็ได้เพิ่มเติมการเปลี่ยนชื่อนะครับหรือหลักฐานการรับรองการเป็น สมาชิกนะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่ ท่านผู้สมัครท่านลงในช่อง ผู้ให้ถ้อยคำ ท่านดูด้วยนะครับว่าลำดับที่ที่เจ้าหน้าที่เขาลงนะครับไปด้านหลัง นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะของเขตใครเขตมัน นะครับ นายกก็สามหมื่นก็ออกไปเสร็จรับเงินให้ท่านหนึ่งใบ นะครับเจ้าหน้าที่เขาจะกรอกใบรับใบสมัครเป็นรับใบรับใบสมัครท่าน นะครับโฆษณาหาเสียงได้เลขประจำตัวท่าน นะครับถ้า ถ้าได้รับเสร็จเรียบร้อยถือว่าเสร็จสิ้นกระบวน ที่ท่านจ่าย สองใบรับสมัครนะครับก็ถือว่าเสร็จขั้นตอน นะครับเสร็จขั้นตอนในการรับสมัคร กรณีที่ ดีๆนะครับถ้าเอกสารไม่ถูกต้องครบถ้วน ท่านต้อง ถือว่าท่านต้องเอาเอกสารกลับนะฮะ รวมทั้งค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ถ้าท่านเตรียมเงินไม่มาก็ถือว่า ท่านต้องไปเริ่มต้นใหม่ นะครับต้องในระเบียบถือว่า ท่านมาลงเวลาพร้อมกัน นะครับจับฉลากแล้วนะครับ ก็จะได้ลำดับที่ นะครับลำดับที่ ท่าน มีผู้มาลงเวลานะครับ ตามเขตของท่านได้เลย นะครับไม่ต้องรอจับฉลากนะครับส่วนเขตที่ต้องดำเนินมีผู้สมัครหลายท่านสอบถามมาว่า พอได้เบอร์นะครับ ในวันนี้ ขอเรียนว่าระเบียบเก่าไม่ได้กำหนดไว้แต่ระเบียบใหม่ ความประสงค์ใจแห่วันนี้ นะครับก็ได้เลิกได้ใช้แล้วเตรียมรถมาแล้ว ท่านจะสะดวกมากที่สุดนะครับเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับก็ขอขอเรียนเชิญนะ
ขวัญนะครับ หล่อตระกูลนะครับลงเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที เอาเลยนะครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้สมัครได้พูดคุยกันก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้สักครู่นะ
นะครับเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับท่านที่สองท่านวรากรภูอากรกิจ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีสองท่านนะคะคือท่านประยุ
หกสิบหก ห้าสิบห้านาทีนะครับท่าน
สบงนะคะสองท่านที่มาก่อนเวลานะคะ ในส่วนของอำเภอที่กล่าวไปแล้วนะคะที่มาก่อนเวลาขอให้เจ้าหน้าที่รับสมัคร
ลำพูนนะครับมีสามท่านนะครับตั้งแต่เป็นลมศักดิ์นะครับผมที่เป็น
ค่ะของอำเภอเขาวงนะคะก็คือนายราเมศเลื่อนลา
นะครับคุณชนะลงนะครับ ส่วนจากสลากซึ่งท่านทั้งสอง ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ
ชานุวัฒน์ วรามิตรนะครับ
ท่านชานุวัฒน์ วรามิตรนะครับเป็นคนจับคนแรกก่อนนะครับ ท่านที่สองนะครับ
ของ นางเฉลิมขวัญ หล่อตระกูล
ครับผู้ที่จับครั้งที่สองให้ดูด้วยตนเองนะครับชัดเจนนะครับ
ค่ะอันนี้ผู้สมัครนะคะก็ได้ตรวจสอบรายชื่อนามสกุลแสงนะคะ
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอน ครับรายชื่อนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับ
ก็เอารายชื่อนะคะภาชนะทึบแสงที่มีรายชื่อของผู้สมัครทั้งสองท่าน อันนี้ยังไม่ใช่หมายเลขที่ได้นะคะอันนี้จะเป็นการจับรายชื่อก่อนนะคะว่าท่านใดจะเป็นคนจับหมายเลขก่อน รายชื่อต่อไปนี้จะเป็นคนที่จับลำดับหมายเลขเป็นลำดับคนที่หนึ่งนะคะ
หมายเลขผู้ที่ได้จับ คนที่หนึ่งได้แก่นางเฉลิมขวัญ หล่อตระกูล
อันนี้คือการจับหมายเลขคนที่หนึ่งนะคะ
ครับยังไม่ใช่ถึงจะได้หมายเลขหนึ่งหรือสองนะครับ
ผู้ที่จับ ท่านที่สองได้แก่นายชานุวัฒน์ วราวิทย์
นะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนนะคะที่จะให้ท่านผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วน
ครับทั้งจังหวัดนะครับโดยเฉพาะเขตเลือกตั้งของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นคือเขตเลือกตั้งเดียวนะครับของนายก ครับ
บรรจุลงในภาชนะทึบแสงนะคะ
ว่าเป็นของจริงนะครับนะครับ ท่านแรกนะครับ
หมายเลขสอง
ค่ะ
หมายเลขสองนะครับ
สองนะคะ
มี จับสลากด้วยตนเองเท่านั้น
ก็ลำดับ
หมายเลขหนึ่ง
ที่หนึ่งนะคะยังไม่ใช่หมายเลขหนึ่งนะคะเป็นลำดับที่หนึ่งที่จะได้จับหมายเลขประจำตัวตัวท่านเองนะคะ
ก็คือคนแรกนะครับโอเค
ท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะคะ
ครับนี่คือเสียงผู้สนับสนุนนะครับ เปิดนะครับท่านผู้ในการการเลือกตั้งครับต้องเปิดนะครับอ่าเปิดจะได้ชื่นชมด้วยการลุ้นสมัครนะครับว่าเลขที่ออก เบอร์สองครับ อ่าได้เบอร์สองนะครับยกมือชูอย่างดีครับ
ค่ะ
เบอร์สองครับถ่ายบันทึกภาพก่อนครับ
คุณเฉลิมขวัญหล่อตะ
นะครับต้องจับสลากโดยการโปร่งใสนะครับ
เรียนเชิญท่านทางวัดยืนด้านข้างท่านผออบจเลยค่ะ
ได้หมายเลขหนึ่งครับท่านชานุวัฒน์ วรามิตรครับ ครับก็บันทึกภาพครับจากสื่อมวลชนครับโปร่งใสนะครับไม่มีอะไรครับ
ผู้สมัครนายกการบริหารจังหวัดเชิญด้านหน้าเลยค่ะที่จะ
ผมรู้ได้
อ่าท่านท่านกรอกแล้วท่านก็ไม่ต้องกรอกอีกนะฮะท่านมาสามารถที่มา นั่งนั่งนั่งได้ โอ้ถ้ายังไม่ติดต้องติดครับ ครับเชิญครับ เชิญท่านนั่งรอที่กองประชุมเลย
สิริชัย
เ
มีสังคมเสนาและ
นายเฉลิมขวัญ หล่อตระกูล
เขตเลือกตั้งนะครับที่หนึ่งลำดับสามสำหรับผู้ที่
ครับวันนี้อะไรที่ทำ ที่ทำให้ตัดสินใจมาสมัคร นายกอบจครั้งนี้ครับ
ครับขอกลับสวัสดีก่อนนะครับครับ ผมชานุวัฒน์ วรามิตรนะครับ วันนี้ก็ได้มาสมัคร รับเลือกตั้งนายกอบจของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็คือมีความตั้งใจที่จะพัฒนาบ้านเมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับ
แนวแนวทางที่จะพัฒนาบ้านเมืองกาฬสินธุ์ จะทำยังไงบ้างครับ
ครับก็คือตามชื่อกลุ่มของเรานะครับก็คือว่า วันนี้กาฬสินธุ์ ในวันข้างหน้าต้องดีกว่าวันนี้นะครับ ตาม นโยบายในการบริหารของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับก็คือ ต้องมาบูรณาการแล้วก็มาพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับเพราะว่าบ้านเมืองของเราในทุกวันนี้ ค่อนข้างที่จะ การเจริญเติบโตช้ากว่าจังหวัดอื่นเขานะครับเราก็ต้องมาร่วมกันในการพัฒนาในครั้งนี้นะครับ
อะไรที่มองมองว่าเป็นการพัฒนาช้าของจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ไม่ว่าเรื่องของการเข้าถึงการรับบริการนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการศึกษานะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับก็ต้องมีการเร่งการพัฒนาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
คำว่าการในสโลแกนที่ว่ากาฬสินธุ์ต้องดีกว่านี้เนี่ยจะดียังไงครับอธิบาย
ครับ กาฬสินธุ์ต้องดีกว่านี้นะครับก็คือ กาฬสินธุ์เราจำเป็นที่ว่านายกอบจนะครับ ต้องทำเรื่องของการท่องเที่ยวเชิดชูจังหวัดของกาฬสินธุ์ ให้รู้จักไป ทุกที่นะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาดึงนักท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจของเราในวันข้างหน้า
อยากอยากให้ เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่จะเลือกเราครับเราจะจะพูดยังไง
ครับก็อยากจะส่งเสริมเรื่องของการเลือกตั้งนะครับก็ให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งเมื่อเรามีโอกาสในการที่จะเลือก นายกอบจ เป็น องค์กรท้องถิ่นของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวน ช่วยออกกันมาเลือกนายกอบจกันมากๆนะครับค่อนข้างที่จะ การกระตือรือร้น
สาเหตุที่ที่ที่ให้เราตัดสินใจลงนายกอบจครับเรา คิดยังไง
ค่ะสาเหตุที่ในการที่ดิฉันได้ตัดสินใจมาลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้มีอยู่สองสาเหตุหลักนะคะสาเหตุที่หนึ่งก็คือก่อนหน้านี้ดิฉันได้เป็นผู้อำนวยการกองอดีตผู้อำนวยการกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตซึ่งได้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับภารกิจในการดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้ลงไปสัมผัสกับพี่น้องทุกอำเภอทุกกลุ่มยิ่งไปสัมผัสยิ่งเห็นว่ายังมีปัญหาอีกหลายปัญหาที่ต้องการแก้การแก้ไขและยังมีอีกหลายปัจจัยที่จะทำให้ กาฬสินธุ์ของเราพี่น้องประชาชนกาฬสินธุ์ของเราทำอย่างไรถึงจะได้รับการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนคำตอบก็คือจำเป็นจะต้องได้มาเป็นผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อเป็นผู้ที่กำหนดนโยบายกำหนดแนวทางแล้วก็นำเสนอต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้พิจารณาโครงการต่างๆในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อย่างชัดเจนนี่คือปัจจัยที่หนึ่งนะคะส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยสืบเนื่องจากว่าด้วย เลือดของสายการเมืองที่อยู่ในตัวนะคะได้เห็นคุณพ่อในการดำเนินงานเพื่อพี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านั้นบ่มเพาะให้ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องลาออกมาเสียสละ ตัวเองนะคะแล้วก็มาดูแลพี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์ของเราในโอกาสครั้งนี้ค่ะนี่คือเหตุผลค่ะ
สิ่งที่เราจะพัฒนาบ้านเมืองกาฬสินธุ์ในต่อไปเราจะทำอย่างไรเห็นว่าปัญหามันที่ที่ลงพื้นที่มาเยอะเราจะพัฒนาอย่างไร
ค่ะ
ถ้า
การพัฒนาจะมีการพัฒนาหลายมิตินะคะหลายหลายเรื่องที่เราจะต้องทำแต่ว่าสิ่งแรกที่จำเป็นต้องทำต่อเนื่องนะคะก็คือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาพี่น้องโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพชีวิตเน้นสองมิติค่ะมิติแรกก็คือการพัฒนาเรื่องของการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะให้จังหวัดกาฬสินธุ์เรามีสุขภาพที่ดีแล้วมิติที่สองจะตามมาทันทีก็คือเรื่องของสังคมปากท้องความเป็นอยู่แล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
แปดปีกว่าแล้ว มีการเลือกตั้ง อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเลือกเราอย่างไรบ้างครับ
ค่ะถึงเวลาแล้วค่ะที่ตอนนี้ เวลาที่พวกเราทุกคนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เราจะได้กำหนดอนาคตร่วมกันนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะมาถึงนี้อยากกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกผู้บริหารท้องถิ่นนะคะที่ท่านมีความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าคนนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ได้แล้วก็เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสามสิบเขตนะคะเพราะว่ากาฬสินธุ์ของเรามีสมาชิกสามสิบเขตเพื่อมาเป็นตัวแทนของพวกท่านมาร่วมกันทำงานเพื่อจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างแท้จริงเรียนเชิญทุกท่านได้ออกมา ลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตยของเราต้องเริ่มตั้งแต่ท้องถิ่นต้องเริ่มตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตัวเราค่ะ
เห็นเสื้อที่ที่เสื้อที่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
วันนี้นำทีมสจกี่เขตอะไรแบบไหนครับ
ค่ะในในนามของดิฉันนางเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลก็ลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็มีสมาชิกที่เป็นทีมงานที่จะลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทยด้วยเนี่ยทั้งหมดจำนวน ยี่สิบหก เขตเลือกตั้งค่ะ ก็ได้ลงไป แก้การแก้ไขและยังมีอีกหลายปัจจัยที่จะทำให้กาฬสินธุ์
ยี่สิบสามปีห้าโรงเรียนแต่ว่าในระบบราชการเราไม่สามารถจะ บริหารได้เนื่องจากว่า ถูกส่วนกลาง กำกับแต่เมื่อเป็นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนี่ผมจะระดมพลังของทรัพยากรของ จังหวัดกาฬสินธุ์มาช่วยกันทั้งคนทั้งภูมิปัญญาทั้งอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ผมว่าพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ต้องมีทางเลือกนะเพราะว่าพี่น้องชาวกาฬสินธุ์รู้ดีว่าการบริหารท้องถิ่นในระดับอบจสภาพที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร เรื่องนี้พี่น้องประชาชนรู้และก็ต้องการอยากเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบบริหารจัดการ การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนระบบเรื่องความเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้ เหล่านี้พี่น้องอยากจะเห็น นอกจากนั้นก็ต้องมี นโยบายที่ก้าวหน้าที่จะที่จะพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงเช่น ระบบเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งเรื่องเรื่องน้ำนี่ไม่ใช่ยิ่งแก้ยิ่งแล้ง แต่ทีมเรานี่ แต่ผมเองคิดว่ามันต้องจบใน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 สมัยผมในเรื่องเรื่องภัยแล้งการศึกษานี่ผมสามารถที่จะ จัดการให้มีคุณภาพได้ดีกว่าภาครัฐแน่นอนผมมีประสบการณ์บริหาร โรงเรียนมัธยมมา ยี่สิบสามปีห้าโรงเรียนแต่ว่าในระบบราชการเราไม่สามารถจะ บริหารได้เนื่องจากว่า ถูกส่วนกลาง กำกับแต่เมื่อเป็นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนี่ผมจะระดมพลังของทรัพยากรของ จังหวัดกาฬสินธุ์มาช่วยกันทั้งคนทั้งภูมิปัญญาทั้งอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ผมจึงคิดว่าจะสามารถ พัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ดีกว่าปัจจุบันแน่นอนเพราะว่า ผมมีประสบการณ์ในการ เรียนรู้และการศึกษาดูงานต่างประเทศมาทั่วโลกเพราะฉะนั้นผมจึงสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้ นอกจากนั้นในเรื่องของ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เราจะสนับสนุนในเรื่องเรื่องการตลาดการ การประกอบอาชีพรายได้ของพี่น้องประชาชนทั้งหลายรูปแบบเช่นเรื่อง เราจะต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างจริงจังท่องเที่ยวนี่นอกจากจะเป็นท่องเที่ยวแค่ ในจังในจังหวัดในประเทศมันต้องสู่สากล ดังนั้นการท่องเที่ยว ถ้าเกิดขึ้น เราสนับสนุนการท่องเที่ยวนี่นักท่องเที่ยวมาคนหนึ่งนี่ เราได้ประโยชน์ทั้งที่พักโรงแรมร้านอาหาร พวกยานพาหนะ รวมทั้ง เกษตรกรด้านอื่นด้วย เราเราเราได้ทุกฝ่ายดังนั้นจึงจึงคิดว่า ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนแปลงกาฬสินธุ์ได้หนึ่งเปลี่ยนระบบบริหารจัดการใหม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นแน่นอนสองผมจะเปลี่ยนวิธีการจัดการจัดการศึกษาจัดการ เรื่องน้ำจัดการเรื่องอาชีพ และตัวที่ สี่ก็คือเรื่องจะจะเปลี่ยนแปลงระบบเรื่องการ คุณภาพ ชีวิตเรื่องรายได้ โดยมีน้ำหนักในเรื่องนี้ครับ
ครับผมสุดท้ายครับ
ครับก็จะขอประกาศนะครับว่า ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์คือท่านชานุวัฒน์ วรามิตรได้ลำดับที่หนึ่งครับผมขอเชิญครับ
เบอร์สองมาหายากก็ยังเห็นละโงกในป่าดอก
ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้บอกไปรับใบสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ในลำดับที่สองนะครับ ของนายเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายสดนี้หน่อย ถ่ายรูปเลยอ่ะ ดูป้ายขึ้นสูงหน่อยครับป้าย
เบอร์สองสู้สู้ เย้
ขออีกสัก action สามเบอร์สาม ครับ โอเคครับ
ทำงานที่รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอะไรที่ถูกนะครับลักษณะของที่ถูกต้องนะครับ ต้อง
หนึ่งสองอีกทีครับ สอง
โอตั้งดีนะครับ
อีกทีครับอีกทีหนึ่งสอง ครับเบอร์สองครับเบอร์สอง
ขอบคุณค่ะกำลังใจค่ะกำลังใจ กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
สรุปเกณฑ์เราไม่กี่คน
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ให้ได้ผู้สมัครเลยผู้สมัครเข้ามาเลย
โอ้ยท่านสวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
ตอนนั้นเราจะบอกให้ประชาชนจะบอกหลายคนมันยาก
ไปล่าไปล่า
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย
ไปล่าเป็นป้ายไม่ใช่ ไปล่าเป็นป้าย
จะบอกให้ประชาชน
ค่ะ